สวัสดีครับผม Golf ครับต้อนรับวันเสาร์กับ Sirocco นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ คู่หน้าจะเป็น Morel virtus 602 ครับ คู่หลัง Tempo แกนร่วมนะครับ PDP E802 ครับ processor ของ Alpine นะครับ จอ Android 2K ครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ กล้อง 360 องศา 3D Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ sub box ลึกสุดใจครับของ Alpine S800 ครับ แล้วก็ Damp ของ STP ด้วยครับ เสียงสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว ตูหน้าซ้ายครับ Virtus 602 ครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ PDP E802 ครับ ใต้เบาะซ้ายครับ เรียบร้อยครับโอเคครับ บริเวณ footwall นะครับ sub box Alpine S800 นะครับ เราก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำแผงไม้นะครับ ครอบให้สวยงามจริงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราก็ทำแผงปิดอีกทีนะครับ sub box Alpine S800 ครับ สวยหรูครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการ calibrate กล้องรอบคันอยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Golf ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Volkswagen Sirocco นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android 2K ครับ ขนาด 10 นิ้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตัวนี้สเปคเทพนะครับ ลื่นแรงเร็วที่สุดณตอนนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ แรม8 ROM 128 นะครับ รองรับการใช้งานครับ Google Map ครับ แล้วก็ยังรองรับการใช้งานของซิมด้วยนะครับ สามารถใส่ซิมได้เลยนะครับ โอเคครับ YouTube ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงครับ สักครู่เดียว ควบคุมดังเบานะครับ ได้จากวงพวงมาลัยครับ Virtus 602 ครับ PDP E802 ครับ Alpine ครับ เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังแนวครับ
你问我爱你有多深，我爱你。
有几分？我的情也真，我的爱也真，
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ
月亮代
Versus 602 ครับ
表我的心。你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的情不移，我的爱不变，月亮代表我的心。轻轻的一个吻。
โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo a perderte, perderte después.
โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
To the moon and let me play among the stars.
โมเรลครับ สไตล์เครื่องบ้านครับ
Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other Words, please be true.
โอเคครับ ในส่วนของระบบ Android นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆเลยครับ MX Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ภาพนี้คมชัดกริบเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ นะครับ ทัชสกรีนนี่ลื่นปื๊ดเลยครับท่านผู้ชมครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ยังไม่พอนะครับ ก็ยังสามารถนะครับ split screen ได้ครับ แบ่งได้2หน้าจอครับ นะครับ ซ้ายมือนะครับ Google Map นะครับ ขวามือนะครับ เป็น YouTube ครับ สามารถแบ่งได้2หน้าจอเลยครับ ลื่นแรงเร็วจริงครับท่านผู้ชมครับ จอ 2K ตัวนี้นะครับ ได้หมดเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเค ยังไม่พอนะครับ คันนี้เพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ กล้อง 360 องศาครับ 3D Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ กล้องรอบคันครับ เราจะมีปุ่ม iDrive ด้วยครับ แล้วก็สามารถนะครับ เช็คเลยครับ หมุนรอบคันเลยครับ สุดล้ำจริงครับท่านผู้ชมครับ กล้องรอบคันครับ 360 องศา 3D Pro ครับ สามารถเช็คได้ทุกมุมมองครับ ปลอดภัย 100% จริงครับท่านผู้ชมครับ ภาพคมชัดครับ แนวตั้งแนวนอนครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ ภาพนี้คมจริงครับ ยังไม่พอนะครับ เราจะเข้าจอดที่แคบๆนะครับ หรือว่าจะชิดฟุตบาทนะครับ เนี่ยบริเวณนี้เลยนะครับ หักเลี้ยวนะครับ หักตามวงล้อเลยนะฮะนี่ครับ มุมประชิดกว้างนะครับ มุมประชิดแคบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับ หรือด้านขวานะครับ ปลอดภัยจริงๆครับ หรือถ้าเราปิดสวิตช์นะครับ ก็กลับมาสู่โหมดเดิมครับ Android ครับ หรือเข้าเกียร์ถอยหลังครับ สลับเป็นออโต้เลยครับท่านผู้ชมครับ สวิตช์กล้องทีครับ นะครับ ติ๊กซ้ายครับ นะครับ ติ๊กขวาครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผม Golf นะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ